สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ ยังอยู่กับทีมงานทนายต้อยครับ และนี่ก็คือ การสลับสับเปลี่ยน ชุดที่สองเข้ามาครับ งานปากบ่อ ขุดสระข้างหลังไปเทข้างหน้าในรัศมีหนึ่งร้อยเมตร ทีมงานทนายต้อย เริ่มกันที่ ฮีโน่เมกาสุดหล่อคันนี้ครับ เสียเบียร์ เสียเบียร์เจสมใจ พิกัด ปากทางบ้านโคกเพชร เทศบาลยะวึก ชุมพลบุรีสุรินทร์ครับ ไอ้หนุ่มจอมลั่น ไปแล้ว เบียร์น้อยร้อยลีลา โอ้ดังลั่นเลยครับ ลั่นไม่เลิกเลยแบบนี้ โอ้โหโอ้โห โดดเป็นกบเลย นี่ก็คือในส่วนที่ยังไม่ครบนะครับ ยังไม่ครบรอบ รถขุดโกเปโก้ เอส เค สองร้อยครับ เอส เอ็ม ในส่วนที่ครบแล้วก็จะมาจอดอยู่ฝั่งนี้ ก็เหลืออีก สองคันครับ เตรียมตัวเข้าไปลุยแล้ว ก็มีเสียเบียร์ครับ เข้ามาก่อนเลย ไอ้หนุ่มจอมลั่น ดินทรายเปียกน้ำครับ เนื่องจากว่าเป็นการขุดสระระดับความลึกที่สี่เมตรกว่าๆ ออกตัวแต่ละทีนี่โคตรลั่นเลยครับ แก้วหูจะแตก แก้วหูจะแตกครับเดินตาม โอ้โห ความลั่นนี่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆ โอ้ โอ้ โหดแท้ เสียเบียร์ทำไมโหดจัง ตรงไหนเนินๆนี่เขาชอบครับ <laughs> ไอ้ตรงไหนที่ว่ามันจะติดลมนี่ ชอบเลยเสียเบียร์ วิ่งเข้าใส่เลยครับ จัดไป จัดไปหนักๆ โหดๆ ลั่น มีสามช่องสามช่าด้วย ดักรอกันอยู่ตรงนี้แหละ เมกาสีน้ำเงินสุดหล่อครับ แม่คู่หูของเขาไม่อยู่ ถ้าคู่หูอยู่นี่ท่อ ท่อดังครับอีกคัน เสียก๊อฟวันนี้ไม่อยู่ คู่แฝดของคันนี้ ถ้าอยู่นี่จับคู่กับเสียเบียร์นี่โอ้โหรับรองสะเทือนทั้งทุ่ง โอ้ มีหนืดครับมีหนืดมีลั่น น้องกันดินด่วน ชุดนี้นี่แทบจะลั่นกันทุกคันแล้วครับ ลั่นฟ้าผ่ากันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเจ้าเบียร์เนี่ย เบียร์น้อยร้อยลีลานี่ ทีเด็ดทีขาดของชุดนี้เลย ป๋าเซ็งว่ายังไงป๋าเซ็ง เอาโหดๆกับเขาบ้างไหม โหดครับโหดขึ้นดำโหด ลั่นมาแต่ไกลเลยครับ <laughs> หูจะแตก มาเมื่อไหร่ได้หูจะแตกเมื่อนั้น โอ้โหแรงเหลือเกิน <laughs> โอ้โห โอ้ดูดูไปดูไปดิครับ ทำอย่างกับวิ่งอยู่คันเดียวอย่างนั้นแหละ ไปจอดรอกันอยู่นู่นอีก เสียเบียร์ โอ้โหแรง แรงสุดๆลั่นจริงๆครับ พอหนุ่มจอบลั่นนี่ครับบุกอย่างเดียวเลย บุก เอาละ ไม่ติดให้มันรู้ไปสิ ออกได้ถือว่าสุดยอดละ จะอยู่หรือจะไป อยู่ไหมอยู่ไหม <laughs> อยู่หรือเปล่า เอาโยกน้อย โอ้โหสุดยอด <laughs> สุดยอดเลย ทำไมของกินเยอะแท้รถคันนี้เนี่ย
แจกขนม
ขอบคุณครับ มีเด็กไหมล่ะมีแต่ขนมบ่
นี่
เด็กมีไหมในรถ ไม่มี <laughs> ไปแล้ว ตัวแรงประจำทีมงานครับให้ขนมมาด้วยห่อหนึ่งขอบคุณมาก อ่ะเจอกันใหม่ครับพักกันก่อน พักหายใจกันก่อนเหนื่อยกับ เหนื่อยกับเสียเบียร์ ล็อกกี้สีชมพูสุดหล่อ <laughs> มีสามชาด้วยไปแล้ว ครับผ่านทีมงานครับ